คณะขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลวังบง วันนี้ก็จะพามาดูการขับเคลื่อนงานของคณะขับเคลื่อนของเราดู คณะทำงานชุดนี้ก็ประกอบด้วยแม่ๆทั้ง9ท่านที่นั่งกันอยู่ในห้องนี้นะครับ แล้วเวลามีประชุม พิจารณาโครงการนี้มากันเนืองแน่นมาก แต่โดยปกติแล้วพอไม่มีประชุมก็นัดกัน โดยเฉพาะวันที่มีพิจารณาโครงการนี้พิเศษมาก ของกินนี่เต็มโต๊ะตลอดไม่เคยว่างเลย แล้วหลังจากที่ประชุมพิจารณาโครงการเสร็จแล้ว ทุกคนก็รีบเลย ชวนคณะเลย มาดูว่าเลี้ยงวัวจริงหรือเปล่า เลี้ยงหมูจริงหรือเปล่า มีคอกวัวคอกหมูอยู่ตรงไหน รีบมากันใหญ่เลย และหลังจากประชุมคณะขับเคลื่อนทีไรนะ ของกินนี่แน่นมาก เพราะเป็นของกินจากโคกเลย เพราะว่าที่ทำการนี้อยู่ติดโคกหนองนา ไม่ว่าจะเป็นเชอรี่สีทอง
หอยเป็น
ปลากระดีแดดเดียว และที่ทำกันบ่อยเลยนะ น้ำยาขนมจีนตีนไก่ โอ้โห เรียกได้ว่ากินกันไม่ได้เห็นจมูกเห็นปากหลังจากที่กินเสร็จนะ
แล้วหลัง
ไม่ได้แยกย้ายกันกลับบ้านนะ ยังจะชวนกันไปดูวัวดูควายดูทุ่งนา ดูว่าเขาทำจริงไหม แล้วไปกันบ่อยมาก ร้อน และนอกจากนี้เนาะ กลุ่มเก่าก็ไม่เคยทิ้งกันเลย ไปเยี่ยมเสมอ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมะม่วง กลุ่มเลี้ยงหมู กลุ่มเลี้ยงวัว แล้วก็มีกลุ่มเย็บผ้า และนอกจากนั้นเวลาลงพื้นที่ติดตามยอดหนี้เกินกำหนดชำระ ความสนุกก็จะเกิดขึ้น ก็จะมาชวนพัฒนากรไปร่วมชะตากรรม ไปร่วมติดตามว่าเป็นยังไงถึงขั้นตอนไหนแล้ว ขนาดเวลาตามนี้เครียดๆหิวข้าวกัน แม่ๆก็ลงไปเด็ดมะม่วงขึ้นรถเลย มากัดกันคนละคำสองคำแก้เครียด แล้วหลังจากที่เจอกลุ่มเครียดๆมาแล้ว เรามาดูกลุ่มที่ประสบความสำเร็จบ้างนะครับ ก็มาเลยกลุ่มแรก ปลาแดดเดียว หรือบ้านเราเรียกว่าปลาเกลือ อันนี้สำเร็จมากขายดิบขายดี ไปตลาดนัดทีนี้ไม่พอขาย แล้วยิ่งถ้าเกิดพูดถึงเรื่องช่องทางออนไลน์นะ ยิ่งไปลงไลน์ลงเฟซนะ ไม่ถึง 5 นาที 10 นาที ขายหมดเกลี้ยงเลยไม่พอขายสักรอบ และนอกจากนั้นเนาะก็ยังมีกลุ่มเลี้ยงหมู และกลุ่มเลี้ยงหมูนี่ก็ใช่ยอมนะ อยากจดโอท็อปได้เลย เอาหมูมาเลย มาทำหมูส้ม จดโอท็อป ยอดขายปังกระจุยกระจายทำไม่หวาดไม่ไหวกันอีกกลุ่มหนึ่งเลยทีเดียว แล้วเวลามีกิจกรรมนะ เรื่องความสวยความงามนี้ไม่ใช่ยอมเลย ออกทุกงานไม่ว่าอำเภอจังหวัดมีกิจกรรมอะไร คณะทำงานขับเคลื่อนชุดนี้ออกด้วยตลอด ไม่ว่าจะเป็นวันสตรีนะครับ วันงานหลวงพ่อเขียนเนี่ย โอ้โห ออกทุกปีเลยปากแดงกันทุกคนเลย นอกจากนั้นเวลาหน่วยงานภาคีเครือข่ายมาขอความร่วมมือหรือขอความอนุเคราะห์ใดๆ ก็ลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมโดยไม่ได้ขาดเลยทีเดียว และนอกจากนี้ในเทศบาลตำบล วังบงเนี่ยก็ยังมีโครงการออม ซึ่งสมาชิกของสตรีในตำบลเนี่ยทั้งสมาชิกทั่วไปแล้วก็สมาชิกในทุกระดับเนี่ยก็ร่วมกันออมเงินกับ ทางธนาคารขยะของทางเทศบาลอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือกิจกรรมที่ทางคณะขับเคลื่อนได้ร่วมในทุกๆกิจกรรมทุกๆโอกาส ก็หวังว่าท่านคณะกรรมการจะให้คะแนนสูงๆนะครับ เพื่อคณะขับเคลื่อนชุดนี้ก็จะได้เข้าไปในลำดับต้นๆของจังหวัดครับ